แกงก้านบอนใส่กำกอส้มใส่ปลาบอกไข่หำกำนาบอกเลยว่าเมนูนี่นะโคตรได้โคตรล้ำอย่างเหมาะเลยนะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ผมจะปาพี่น้องมาจัดเมนูล้ำๆของใครหลายๆคนนะครับผมก็ส่งปลาบอกไข่มาให้หลายรอบแล้วนะครับผมบ่ฮู้จะแยะเมนูไหนแล้วจะปิ้งกันแยะมาหมดแล้วมาแกงใส่ก้านบอนพองนะครับว่าจะเป็นจะได้พองเมนูวันนี้นะอย่างล้ำเลยนะครับนี่บ่เอาไหนไกลนะครับเนาะหลังบ้านผมนี่นะครับแบบนี้สบายใจเลยนะครับเนาะกินตอนได้อยากแกงตอนได้กลับมาเก็บเอานะครับกินใบกินก้านได้หมดนะครับชื่อว่าบอนนะครับบอกว่าบอนหวานบอนคั้นเนี่ยกินได้หมดนะครับมีกับวิธีที่จะกินนะครับเนี่ยมาจากนี้มันกะคั้นนะครับเนาะบอกว่าบอนหวานบอนคั้นนี่นะถ้าใครอยากกินมาจากมันกะคั้นน้องหลายๆคนก็ถามผมมาเหมือนกันบอนหวานบอนคั้นดูจะได้บอกว่าดูก้านมันอินเนาะครับบอนคั้นนี่มันจะจ้ำๆหน่อยนึงบอนหวานนี่มันจะออกเขียวๆหน่อยนึงนะครับจากเก็บก้านบอนเสร็จเรียบร้อยมาเก็บก่อส้มต่อเลยก่อส้มผมปลูกในน้ำนี่นะก็เริ่มเก็บได้กินได้แล้วนะครับนี่ปลูกกินเองเนี่ยสะดวกสบายดีขนาดเลยนะครับเก็บผักเก็บไม้หลายๆอย่างเสร็จเรียบร้อยคั่วกันก่อนเลยนะครับเนาะเสร็จมาเรียบร้อยก็มาล้างกำก่อส้มไปร้อนเลยส้มนี่นะเข้ากับแกงปลาขนาดเลยนะครับแกงใส่หน่อไม้ส้มก็ล้ำในการบอนมาเรียบร้อยแล้วลืมเอาเปลือกมันออกกันก่อนเลยนะครับการบอนนี่นะต้องลืมเอาเปลือกมันออกนะครับคือการบอนนะครับบ่แม่นการตูนตูนนี่นะจะลืมบ่ลืมใส่ได้หมดนะครับเนาะลืมเอาเปลือกมันออกนี่นะก็ใส่ถุงมืออย่างน้อยนึงนะครับพอดีว่าถุงมือผมมันหมดนะครับก็เลยใจถุงมือ ดี ไอ วาย นะครับเนาะตอนที่ผมย่างกินนี่นะผมไม่ได้ใส่ถุงมือเลยนะครับคิดว่าบอนหวานมันบักคันนะครับอู้ล้างมือแทบบัตันเลยนะครับคันดิดๆดๆเลยนะครับนั่นที่ปอเท่าผมมาอยู่ตัวนี่นะแกกับแกงบอนนะครับใส่ถุงมือเลยครับปอกเปลือกบอนนี่นะแกว่าคันก็แกว่าบักคันนี่เนาะได้จะได้มันก็ครับเห็นลูบมือตลอดเลยนะครับปอเท่าผมนี่นะก็ยอมรับความเป็นจริงนะครับเนาะจากลืบเปลือกก้านบอนออกเสร็จเรียบร้อยแล้วสะอาดกันก่อนแล้วครับสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาซอยมาหั่นแบบนี้เลยนะครับก้อนเป็นแก้มแบบนี้เลยนะครับจะซอยใหญ่จะซอยน้อยได้หมดนะครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่มักเนาะสาวแม่บังคับผมลวกกันก่อนสาวแม่มินาเวลาจะกินนี่เขาจะเอาไปลวกกันก่อนนะครับส่วนมากบอนหวานบ้านผมนี่นะผมไม่ค่อยได้ลวกนะครับสาวแม่บังคับผมก็ต้องได้ลวกนะครับเนาะซอยจากหั่นเสร็จเรียบร้อยมาล้างทำความสะอาดกันต่อเลยนะครับทุกอย่างนี้มันต้องสะอาดเนาะจากล้างทำความสะอาดบอนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาบอกไข่กันก่อนเลยนะครับบอกไข่วันนี้ผมก็ไม่ได้ล้างนะครับถึงไม่ได้ล้างมันก็ที่ว่าแม่ผมมักมาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับล้างทำความสะอาดครับมาถึงก็แกงได้เลยนั่นก็มาตำพริกแกงกันก่อนครับว่ามีมันใจจะไข่หอมขาวหอมแดงแล้วก็ขมิ้นนะครับพริกนี่ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับเนาะนั่นจะตำเพิ่มแล้วๆประมาณนี้มาห้าลงไปเลยนะครับจากนั้นเราจะเอาบอนมาลวกกันก่อนเลยมันยุ่มมันยอบประมาณนี้กับป้อนนะครับบ่ต้องลวกมื้อหลายนะครับเนาะให้เขาก็เอาไปแกงอยู่ดีนะครับน้ำคั้นๆมันออกจะน้อยหนึ่งก็ได้นะครับเนาะกลับไปล้างทำความสะอาดแล้วเสด็จน้ำไปกันก่อนตั้งกระทะเทน้ำลงไปเลยนะครับพริกแกงที่เขาตำตะกี้ลงไปเลยนะครับจากนั้นก็ปรุงรสชาติตามใจชอบกันก่อนเลยนะครับว่ามีมันใจเกลือชูรสรสดีสามสหายของเขาเหมือนเดิมใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยแล้วก็คนให้มันเข้ากันน้อยนึงปรุงมันเข้ากันเรียบร้อยแล้วมาใส่บอลลงไปเลยนะครับที่เขาไปลวกแล้วมันก็ยุ่งประมาณนี้เลยตอนที่เขาแกงเนี่ยบ่ต้องแกงเหมือนนะครับบอลของเขาเอาไปลวกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าวันนี้กระทะผมจะน้อยเป็นพิเศษเลยนะครับว่าผมแกงหลายขนาดเลยน้องสาวแบ่งฮืออ้าแบ่งฮือหลายๆคนเลยครับแกงปลาวันนี้นะโคตรคุ้มเลยนะครับแกงรอบนึงนี้เนาะผมก็มาเปลี่ยนเป็นหม้อนะครับเนาะกระทะบ่ไหวครับเนาะโกนไปเหี่ยไปนะครับเนาะ <laughs> อีสานก็ประมาณนี้นะครับแกงปลาบอกไข่ใส่ก้านบอนนี่นะยางเหมาะยางล้ำเลยนะครับไข่นี่นะไข่เน้นๆไข่เต็มต้องเลยนะครับยอดความล้ำต้องยกคือเมนูนี้เลยนะครับบอกเลยว่ายางเหมาะยางล้ำได้แต่นะครับปลาเริ่มสุกเรียบร้อยแล้วจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ครับกลมก่อส้มใส่กลมก่อส้มลงไปเรียบร้อยแล้วหอมโซะขนาดเลยนะครับหลังจากใส่กลมก่อส้มลงไปสักกันหนึ่งแล้วไฟเติมส้มมะกรูดลงไปเลยนะครับว่าแกงก้านบอนนี่นะมันต้องส้มๆถึงมันจะเหมาะถึงมันจะล้ำล้ำกว่าด้วยนะครับเมนูนี่นะอยู่ที่ไข่ปลานะครับเนาะไข่เต็มต้องเลยนะครับ สีสันก็ประมาณนี้เลยนะครับ แกงก้านบอนใส่ป๋า ข้าวบ้านๆ กับข้าวเมียงแมงเหม็นไม่กินแล้วถูกอกถูกใจดีนะครับ เมนูนี้เยียะมายั่วๆ ป้อแม่ปี้น้องตี้อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ จื้อว่าแกงบอนนี่นา บ้านผมนี่นาจะใส่ส้มหมดเลยนะครับ แกงใบแกงก้านนี่นาจะขาดส้มไปบ่ได้ ส้มป่อยมาใส่แหมกำนาอย่างเหมาะเหมือนกันนะครับ แต่ส้มป่อยผมบ่มีนะ ผมใส่ส้มมะกรูดแตน ลำเหมือนเดิมนะครับ มันคือกลมก่อนะครับ ก้มก่อนี่นาอย่างหอมเลยนะครับ ไม่ว่าก้มก่อนี่นาแถวชลบุรีนี่บ่มีขายเด้อ ป้อแม่ปี้น้องบ่มีก้มก่อนี่นะ ผมจะแนะนำเลยนะครับ แมงลักและใบโหระพามาใส่พร้อมกันเลยนะครับ ไม่ว่ากลิ่นมันเหมือนก้มก่อเลยนะครับ ก็ลองไปเยียะไปแป๋งผ่อเด้อ เอาใบอีตู่และใบโหระพามาขยี้ดมนะครับ เหมือนก้มก่อแต๊ๆ เลยนะครับ มันจะเหมือนก้มก่อเลยก็บ่เหมือนนะครับ มันก็แก้ขัดได้อยู่นะครับ